CSR Forum เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเราคิดว่าหลังจากที่เรารวมตัวกันแล้วเนี่ย เเราก็น่าจะมีการทบทวนว่าสิ่งที่เราคุยกันไปทำกันไปเนี่ยมันไปถึงไหนนะคะ เราน่าจะ จัดให้เกิดการสรุป ภาพรวมของการทำงานของพวกเราเนี่ยทุกๆครึ่งปีนะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสิบปีที่เราได้ร่วมรวมกรรมการสมาชิกของเครือข่ายจิตอาสาองค์กรธุรกิจแห่งประเทศไทยมานั่งคุยกันนะแต่เราก็จะคุยเฉพาะสมาชิกไม่ได้เราก็ควรจะเอาเพื่อนๆที่อยู่ในสายธุรกิจแล้วก็สาย เอ็น จี โอ และภาควิชาการมาร่วมกันวิเคราะห์นะคะ
การประกอบธุรกิจที่ผ่านมาอดีต ผู้ประกอบการหลายรายมักมุ่งเน้น ผลประกอบหรือผล ดำเนินธุรกิจโดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสังคม วัฒนธรรม ตลอดจนผู้มีส่วนได้เสียอันก่อให้เกิดผลกระทบมากมายและเป็นปัญหาที่ยากต่อการแก้ไข ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของภาคธุรกิจเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหรือภารกิจหลักของทุกๆองค์กรณขณะนี้นะคะจะเห็นในช่วงในเวลาที่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายบริษัทได้ดำเนินกิจกรรมอย่างสังคมของธุรกิจสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยใช้คำว่า ซี เอส อาร์ ซึ่ง บางองค์กร ทำ ซี เอส อาร์ ก่อนที่จะมีคำว่า ซี เอส อาร์ นะคะมอบให้กับสังคมมาเนิ่นนานนะคะ แต่ ถ้าเราจะทำ ซี เอส อาร์ ที่ดีเนี่ย หลักจริยธรรมหรือธรรมาภิบาลขององค์กรก็เป็นอีกหนึ่ง หลักนะคะที่จะช่วยให้พนักงานหรือว่าพันธมิตรทางธุรกิจเราเนี่ย ได้ดำเนินการเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ วันนี้ถือเป็นโอกาสดี ยิ่งนะคะที่พวกเราเครือข่ายจิตอาสาองค์กรธุรกิจแห่งประเทศไทยนะคะ เราวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนความรู้ ทบทวนการดำเนินกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของสมาชิกเครือข่ายจิตอาสา ในการประชุมเชิงปฏิบัติการภายใต้แนวคิด เหลียวหลัง แลหน้า Past, Present and Future of ซี เอส อาร์ in Thailand นะคะ เพื่อเป็นการถอดบทเรียนและร่วมกันวางแผนก้าวต่อไปว่า ซี เอส อาร์ ของกลุ่มเครือข่ายสมาชิกจิตอาสา องค์กรธุรกิจ แห่งประเทศไทยให้เป็นองค์กรต้นแบบของสังคมค่ะ ในการเป็นหนึ่งที่จะก่อให้เกิดผลกระทบ ทางบวกต่อสังคม อย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ ภายใต้หลักจริยธรรมและการจัดการที่ดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ บัดนี้ได้เวลาสมควรดิฉันขอเปิดการประชุมณบัดนี้ขอบคุณค่ะ
แรงกดดันที่ทำให้เกิด ซี เอส อาร์ วิกฤตสิ่งแวดล้อม เช่น โลกร้อน จากการที่ป่าไม้ลดลง ภาวะเรือนกระจก จากปริมาณคาร์บอนในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มขึ้น วิกฤตการณ์สังคม เรื่องคุณภาพชีวิตของแรงงาน ทั้งมิติภายในโรงงาน การขาดสวัสดิการ มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ไม่ปลอดภัย มิติภายนอกโรงงาน เช่น ค่าแรงไม่ตอบสนองค่าครองชีพที่สูงขึ้น วิวัฒนาการความรับผิดชอบต่อสังคมกับการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม เริ่มต้นจากการแบ่งกำไรไปทำบุญ การบริจาค ด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน เริ่มต้นที่คุณภาพของการบริหารจัดการธุรกิจ ซึ่งแสดงออกถึงเรื่องกำไร ต่อมาเริ่มมีการตระหนักถึงการดูแลกิจการให้เกิดความรับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้น กระบวนการผลิต เริ่มมีการคำนึงถึงคุณภาพ สุขอนามัย และความปลอดภัย เริ่มเชื่อมโยงกับผู้ที่เกี่ยวข้องในสังคมที่กว้างขึ้น มีกิจกรรมกับสังคม ในรูปแบบจิตอาสาพนักงานองค์กรธุรกิจ เป็นการผลิตที่คำนึงถึงผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ต่อมาเริ่มแสดงความรับผิด รับชอบที่มีต่อสังคม ผ่านรายงานการพัฒนาที่ยั่งยืน รายงานการทำ ซี เอส อาร์ ขององค์กร เป็นการทำรายงานการเงินให้เป็นเรื่องเดียวกับการรายงานด้านผลกระทบ ทั้งในด้านบวกและลบที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สุดท้ายเป็นการนำเรื่องความรับผิด รับชอบ มาเป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบในการแข่งขันทางด้านการตลาด ถ้าหากมีความได้เปรียบธุรกิจก็ยั่งยืน แต่ถ้าหากเสียเปรียบคือธุรกิจไม่ยั่งยืน ก็อาจถูกลดระดับชั้นลงไป จากแนวคิดที่ผ่านมา เราจะทำอย่างไรให้องค์กรของคุณเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน มาสำรวจกันหน่อยไหมว่าในองค์กรของคุณมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบหรือยัง
ด้วยด้วยโจทย์แบบนี้เนี่ยทางนามีบุ๊กเลยมีเป้าหมายหลักในการสร้าง คนที่มีคุณลักษณะหรือว่าเขาเรียกว่ามีทักษะที่สำคัญของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยเป็นคนที่ รู้หน้าที่นะคะมีจริยธรรมเคารพความแตกต่างระหว่างบุคคล นะคะอันที่สองเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักคิดวิเคราะห์นะคะคิดทำตั้งคำถามและแก้ปัญหาได้นะคะอันที่สามเนี่ยคือต้องเป็นคนที่สื่อสารได้สามารถ พูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่างสร้างสรรค์ได้นะคะอันที่สี่ก็คือว่า มีสำนึกต่อแผ่นดินแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะสามารถอยู่กับสภาพแวดล้อมได้อย่างสุนทรีนะคะแล้วก็ต่อมาคือมีภาวะผู้นำมีความมุ่งมั่นนะคะมีความรับผิดชอบตัดกล้าตัดสินใจนะคะมีอุดมการณ์ ต่อมาก็คือว่ามีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพนะคะ แล้วก็รู้จักคิด ออกนอกกรอบ พูดมาเนี่ยมันคือคล้ายๆกับคุณลักษณะในอุดมคติถูกไหมคะ แต่นี่เป็นทักษะที่สำคัญของโลกที่เราควรที่จะปลูกฝังในเด็กและเยาวชน หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆของเรา
ที่ Nestle จริงๆแล้วเรื่อง ซี เอส อาร์ เรา ไม่ได้เคยมองว่ามันเป็น กิจกรรมเพื่อสังคมนะ นะครับมันที่ Nestle เราไม่ได้มองสิ่งเหล่านี้แยกออกจากการทำงานของบริษัทตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมันเป็น part หนึ่งของ value ของบริษัท part หนึ่งของแนวคิดที่บริษัทคิดแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นการที่ไปประกอบกิจการในที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยมันก็ต้อง based on ความเชื่อของคนที่เป็นตัวแทนบริษัทที่ไปตั้งอยู่ในที่ต่างๆเนี่ยว่าจะต้องมี certain จะต้องมี principle บางอย่าง ที่เป็นกรอบแนวคิดของบริษัทที่ต้องอยู่ด้วยกันได้นะครับกรอบมันมีกรอบหลายๆกรอบมี value หลายๆเรื่องใน Nestle ที่มันกระจัดกระจายกันอยู่เช่นเรื่องของเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของ community เราต้องอย่าคิด อะไรในระยะสั้นต้องคิด เรื่องของผลระยะยาวเรื่องของ sustainability ในระยะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว นี่จะเล่าเกร็ดให้ฟังนิดหนึ่งว่าทำไมถึงได้กลายเป็น ซี เอส วี คือเมื่อสัก สองพันสาม สองพันสี่ นะครับหลายๆท่านคงทราบ ซี เอส อาร์ ก็เป็นแนวคิดที่พัฒนามาจากปัญหา ที่ธุรกิจก่อให้เกิดผลกระทบกับสังคมนะครับไมเคิลพอร์เตอร์ก็เป็น หนึ่งในนักวิชาการที่คิดเรื่องของ ซี เอส อาร์ ตั้งแต่ต้นนะครับ สมัยนั้นหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็ยังได้ยินคำพูดนี้กันอยู่บ่อยๆว่า บริษัทหรือว่าธุรกิจจะต้องคืนกำไรให้สังคม นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดกันเยอะในการประชุมของ World Economic Forum ในครั้งนั้น เออ Nestle ก็เป็น founding member ของ World Economic Forum แล้วก็ได้มีโอกาสคอมเมนต์ตอนที่เป็น plenary session ประธานบริษัทสมัยนั้นก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยอะที่พูดกันมาสองสามวันนี้ นะครับเขาไม่เห็นด้วยเลยที่พูดว่า return profit to society นะครับก็แน่นอนก็โดนโห่ใช่ไหม ทำอะไรสวนกระแสก็มักจะโดนโห่ แต่เขาก็อธิบายว่า อันนี้ออกแนวปรัชญานิดหน่อยว่า ถ้าเราพูดว่า return profit to society เนี่ยมันก็แปลว่าไอ้ profit มันผิดตั้งแต่แรก ใช่ไหมครับแสดงว่าองค์กรธุรกิจที่เรา ทำธุรกิจหา profit ได้กำไรเนี่ยมันผิด มันถึงต้อง return นะครับอันนี้เป็นเป็นในแง่ของ conceptual thinking นะครับ ขณะเดียวกันตัว Michael Porter เองซึ่งเขาก็เริ่ม develop concept ของ ซี เอส อาร์ มาช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันพอดีที่เขากำลังเริ่มคิดว่าเอ๊ะ ทำยังไงถึงจะให้ ซี เอส อาร์ เนี่ยมันมากลายเป็น strategic part ของธุรกิจได้นะครับแต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะอย่างทุกคนทราบไหม Professor Porter เป็น specialist ทางด้านของ strategy นะครับแล้วก็ competition เปิญก็ได้เจอกันกับผู้บริหารเนสเล่แล้วก็คุยกัน นะครับ เนสเล่ก็เลยเชิญไมเคิลพอร์เตอร์บอกว่างั้น you ไป ดูธุรกิจ สิ่งที่เนสเล่ทำแล้วกันนะครับส่งคนไปอยู่กับเนสเล่ที่ลาตินอเมริกาอยู่ปีหนึ่ง แล้วก็เห็นในสิ่งที่ทำ day to day operation เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็แกก็เอามาสรุปกับแนวคิดทางวิชาการของแกที่มีอยู่แต่เดิมนะครับก็เลยออกมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า creating share value คือการสร้างคุณค่าต่อสังคม
ถ้าเราปรับตัวเองเป็น ซี เอส วี ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องดำเนินงานปรับตามมามี สาม ส่วน หนึ่ง Product หรือ Service ทั้งหลายที่เราผลิตออกมาต้องตอบโจทย์จุดตรงกลางได้ทั้งหมด สอง กระบวนการทำงาน ต้องตอบจุดตรงกลางได้ทั้งหมด กระบวนการในที่นี้ก็อย่างเช่น คุณนพดลพูดถึงเรื่องของ Production เรื่องของ Sourcing เรื่องของการทำ Marketing และการขาย ส่วน Product ในที่นี้ก็เช่นเป็น Product ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่ได้ใช้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแบบมากจนเกินความจำเป็น ส่วนที่สามก็คือ เนื่องจากเรื่องที่เราเลือกทำเป็นเรื่องที่เริ่มใหญ่ เกินกว่าวิธีทำธุรกิจปกติ ฉะนั้นถ้าจะยั่งยืนได้ต้องชวนคนอื่นด้วย เช่นกันกับของกรณีคุณคิมอะค่ะ แบกภาระ การทำทั้งหมดเอาไว้คนเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคุณคิมกำลังตอบโจทย์สังคมใช่
ก็ต้องมีการชวนพันธมิตร ในสื่อด้วยกันเข้ามาร่วมกันทำครับ
เพราะ vision ของคุณคิมคือทำให้เด็กไทย กลายเป็นเด็กที่มีคุณภาพ นานมีคนเดียวทำไม่ไหวค่ะ แต่คุณคิมจะผลักดันให้ vision นี้เป็นจริงได้เนี่ย ต้องชวนสารพัดคนที่เขาสนใจให้เข้ามาร่วมกันทำ
ที่ สองคนสองท่านทำบริษัทของท่านทำดิฉันประทับใจมากนะคะก็คือ แต่ว่า ดิฉันอยากจะคิดว่าเอาอยากใช้คำพูดในยุคปัจจุบันก็คือ จะถามว่า ถ้าเราจะยกระดับ นะคะ ชีวิตของคนคนเราปัจจุบันเนี้ยในสังคมเนี้ย ระหว่างบริษัทที่มาร่วมเสวนาในครั้งนี้นะคะ กับบริษัทของวิทยากรสองท่าน ถ้าเกิดเราจะทำ ซี เอส วี เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะเพื่อให้จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะก็อยากจะเรียนถามท่านวิทยากรทั้งดรแอมด้วยนะคะ
แล้วก็ share value ฮะทีนี้ ตัว business value เนี่ยผมเชื่อว่ามันมันมันวัดไม่ยากนะครับ แต่ว่าเรื่องของ social value เนี่ยอยากอยากทราบวิธีหรือกลยุทธ์ในการวัดว่าเออมันสำเร็จอยู่ที่ความสำเร็จมันอยู่ที่ตรงไหนวัดยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อันอันนี้ถามคุณนพดลครับจริงๆอยากถามคุณคิมด้วยคุณคิมไปเข้าห้องน้ำ <laughs> เอามาแล้วงั้นถามสองท่านเลยนะครับว่าเออทางทาง
คุณคิมมาพอดีเลยครับ
ทางคุณคิมคิดยังไง และคุณนพดลคิดยังไงครับ แล้วก็อยากถามอาจารย์แอมด้วยครับว่าในเชิงวิชาการแล้วเนี่ยครับฮะ มันมันมี เออมันมันควรจะ balance หรืออะไรยังไงว่าอันไหนมากกว่าอันไหนน้อยกว่า หรือว่ามันมีจุดที่เหมาะสมอยู่ที่ตรงไหนครับผมในเรื่องของการแชร์ value ตรงนี้ครับผม
ได้รับงบช่วยเหลือจาก หน่วยงานภาครัฐ
Uh, so we try to work with big N G Os, but actually we face another problem with the N G Os, is that they always, they, they just want to support some projects.
ตอนนี้เราดึง ปลายน้ำของทางโตโยต้านั่นก็คือ dealer ที่กระจายอยู่ทั้งทั่วทั้งประเทศ dealer มีทุกจังหวัด dealer มีทุกอำเภอ
ซึ่งประเด็นนี้ครับเรากำลังผลักดันอยู่อย่างมาก เรากำลังทำโรงเรียน ห้าพันห้าร้อย โรงเรียนในปัจจุบันนี้ให้มีความเข้าใจตรงกัน แล้วเรามีโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญาที่อยู่กระจายตามจังหวัดต่างๆนะครับที่จะเป็น ฮับเป็นคลัสเตอร์ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย
ปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่ไหน แล้ว solution ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันตรงกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
หมวกกันน็อกและคาด belt นะคะภาคสอง ภาคสองไปทำเรื่องสุขศาลาชนะเลิศที่จงทุกจังหวัดอุบลค่ะเราไปสร้างสุขศาลาให้กับในพื้นที่ของชุมชนเพราะว่าถ้าไปดูที่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยเวลาคนไข้ ไม่สบายขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นศูนย์การค้ากระทัดรัดค่ะ แต่ว่าเออเราก็ทำงานตรงนี้แล้วก็ ภายในศูนย์การค้าเราเองเราก็คือเนื่องด้วยถึงแม้จะเป็นศูนย์การค้าที่เล็กแต่มันก็อยู่ในแหล่งที่แบบอนุสาวรีย์ชัยนะคะ มีคนมากมายนะคะแล้วก็ใน
Zero Waste นะคะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมก็เป็นตัวอย่างของพื้นที่เรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบที่สองก็จะเป็น learning activity ตัวนี้จะเป็นเป็นลักษณะของการทำงานแบบ กิจกรรมค่ายแคมป์อบรมสัมมนาทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราจะสอดแทรก
นะครับก็คือที่ชะอำแล้วก็ ที่รังสิตนะครับ ศิลปทาเชียเป็นบ้านคนบ้านพักคนพิการแล้วก็เป็นบ้านของคนชราครับให้เขาอยู่แล้วก็ในด้านที่สองนะครับก็คือด้านของการศึกษาครับเรามีโรงเรียนสองโรงเรียนด้วยกันนะครับคือโรงเรียนอฮอลิงอยู่ที่เพชรบุรีครับแล้วก็โรง
เจน เอาไปเลยนะครับอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็อย่างที่เรียนนะครับเกิดขึ้น จากความร่วมมือร่วมใจของ คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะฉะนั้น หลักคิดของเราเวลาทำเรื่อง ซี เอส อาร์ หนึ่งก็คือเราต้องการการมีส่วนร่วมของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพราะว่าเราอยากให้เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของโครงการ
มองว่า เราสามารถที่จะสร้าง value ให้เขาได้ไหมเราก็เริ่มเริ่มอันดับแรกเลยก็คือว่า หาพันธมิตรก็จะมีสมาคมผู้ค้าจะมีใช้เครื่องประดับมีกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงซึ่งเป็น partner เราอยู่แล้วนะครับแล้วก็โรงเรียนโสตศึกษาซึ่งเขาเป็นโรงเรียนสอนผู้พิการทางหู
ให้เขาจินตนาการนะครับปลายทางชีวิตของเขาให้ได้นะครับออกแบบชีวิตของเขาให้ได้นะครับว่า ปลายทางเขาชุมชนเขาจะเป็นยังไง ชีวิตพวกเขาจะเป็นยังไง แล้วค่อย work back กลับมานะครับว่าเออเขาจะมาออกแบบรายได้ รายจ่าย รายรับการลงทุนของเขายังไง เพื่อให้ถึง ปลายทางของเขา รณรงค์นะครับให้ ให้คนในสังคมนะครับ รักษาสุขภาวะนะครับทั้งกายทั้งจิตนะครับ
สามารถเป็นต้นแบบ เป็นเป็นต้นแบบขององค์กรให้กับองค์กรอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราคือครูครู
เรียนเขาเล่าให้ฟังอะเด็กเรียนดีเจอปัญหานี้เยอะมาก เพราะว่าขาดทักษะชีวิต คือเราเรียนแต่วิทย์คณิตอังกฤษ
เริ่มมีการ ขยายวิธีการปลูกลักษณะนี้ออกไปนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับ
ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดมากมันอยู่เพียงแค่ คนที่อยู่ส่วนกลางแล้วก็คนเฉพาะที่เข้าถึงเป็นระดับครีมเท่านั้นเองที่จะเข้าถึงข้อมูลเห็นโอกาสเห็นลู่ทางในการที่จะ ให้เกิด โอกาสทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ ก็เลยฝากไว้ว่าตอนนี้มันเริ่มมีแนวทางก็คือให้ธุรกิจขนาดใหญ่ที่อยู่มานานเนี่ยลองสกัดดูซิว่าอะไรที่เป็นหัวใจหลักของการทำงานอย่างโตโยต้า
เวลาฟังเพลงคลาสสิกใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ที่เป็นซิมโฟนีอ่ะ มันก็จะประกอบด้วย หลายๆส่วนก็ทั้งเครื่องสายทั้งเครื่องเป่าทั้ง ตัวที่เป็น อะไรฮะเครื่องให้จังหวะใช่ไหมฮะพวกกลองพวกอะไรเงี้ยจะผสมกันไปสิ่งสำคัญนะครับวงที่มันเล่นดีมันไม่ได้เล่นดีเพราะว่า เท่าที่สังเกตนะฮะ conductor เป็นคนที่กำกับไปทุกอย่างนะ conductor ที่ดีมากๆคือคนที่สามารถที่จะให้นักดนตรีในแต่ละ section นะแต่ละส่วนนะ เขาฟังกันเอง